สวัสดีค่ะ น้องซีนะคะ วันนี้น้องซีจะมารีวิวห้องค่ะ นี่เรากำลังเข้าไป วันนี้ทีมงานไม่อยู่ ทีมงานติดธุระนะคะ ต้องล็อกห้องด้วย ห้องของเราก็มีลักษณะเป็นแบบนี้นะคะ ไม่มีโทรทัศน์ เห็นไหมคะ มีบานเกล็ดด้วยสองบาน เข้าไปดูที่นอนกันเลยค่ะ ที่นอนความจริงที่เรามาตอนแรกๆก็ไม่มีที่นอน เราต้องซื้ออะไรมาหมดเลยนะคะ นี่ค่ะที่นอนของเรา รกนิดหน่อยนะคะ เฮ้ย ห้องน้ำนี่สวยมากค่ะทุกคน โอ๊ย ห้องน้ำสวยๆ พาไปดู นี่ค่ะ มีเครื่องทำน้ำโอยด้วย เห็นไหม กลับด้านใช่ไหม นี่ โอเค ทุกคนคะ เดี๋ยววันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ เพราะว่าวันนี้ไม่มีอะไร เพราะว่าทีมงานไม่อยู่ ขอลาไปค่ะ สายตาเสียค่ะ นี่ก็ขอลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย